สวัสดีครับชาวแก๊งพบกับผมนะครับอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ช่วงนี้ได้ออกไปตกปลาไหนกันบ้างไหมผมบอกเลยว่าหลังจากลงเรือเมื่อ EP ที่ 20 มาแล้วฮะไม่ได้ไปไหนเลยนะครับเพราะว่าลมแรงฮะคลื่นแรงครับอ๋อไม่ต้องไปเลยไม่มีสัตว์น้ำอะไรเหมือนเป็นน้ำเปล่าเลยนะฮะ <laughs> ก็เลยพักผ่อนอยู่บ้านดีกว่านะครับก็วันเนี้ย เดี๋ยวจะมี2เรื่องด้วยกัน1ก็คือเดี๋ยวจะมาทำกับข้าวให้เพื่อนๆดูสักหนึ่งเมนูนะครับพร้อมกับ จับฉลากรายชื่อผู้โชคดีนะที่ตอบคำถามของ EP ที่ 20 นะครับก็เดี๋ยวไปดูตอนท้ายคลิปเนาะอันนั้นเดี๋ยวมาเรื่องกับข้าวก่อน เมนูวันนี้ที่ผมจะนำเสนอนะครับ ถ้าภาษาใต้คนใต้เขาจะเรียกว่าแกงเหลืองแต่ถ้าคนภาคกลางนะเขาเรียกว่าแกงส้มแต่เขาจะแบ่งเป็น2ประเภทนะแกงส้มใต้กับแกงส้มภาคกลางนะครับแกงส้มใต้เนี่ยมันก็จะออกเหลืองๆ เผ็ดๆเหลืองๆ แกงส้มภาคกลางจะออกส้มๆ ประมาณแบบแกงส้มแป๊ะซะอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีเมนูมีเครื่องปรุงอะไรบ้างนะครับสำหรับวัตถุดิบวันนี้นะครับก็จะมีนะครับ เนื้อปลานะ วันนี้ผมเลือกเป็นปลากุเลาเลยนะก็คือเป็นปลาผมว่า ดีที่สุดของที่ตกมาของ EP ที่ 20 ละปลาสลายก็ไม่อร่อยเท่าปลากุเลานะครับเพราะปลากุเลาเนี่ยมันจะ มันๆที่เขาเอาไปทำปลาเค็มมันอ่ะแพงๆเนี่ยคือปลากุเลาเลยเพราะว่าปลาเค็มอ่ะมันจะต้องกินแบบเค็มๆมันๆเนี่ยอร่อยปลากุเลาเนี่ยเหมาะที่สุดสำหรับทำปลาเค็มเลยนะครับแต่ผมก็จะเอามาทำแกงส้มด้วย แล้วก็มี วันนี้ใส่หน่อไม้ดองนะครับเป็นแกงส้มปลากุเลาใส่หน่อไม้ดองนะครับหน่อไม้ดองเนี่ยเอาล้างให้สะอาดนะยีคือถ้าใส่ลงไปโดยไม่ล้างโดยไม่ทำความสะอาดมันนะมันจะเปรี้ยวแล้วมันก็อาจจะมีสิ่งสกปรกด้วยเพราะฉะนั้นล้างแล้วก็ยีให้ดีนะครับ เพื่อลดความเปรี้ยวความเค็มของมันนะครับมันจะมีเปรี้ยวกับเค็มนะหน่อไม้ดองเนี่ย อันนี้ขาดไม่ได้นะครับ พริกแกงส้มใต้นะครับ อย่างผมจะแกงใส่ชามเนี้ย1ชามกับ ใส่บาตร1ถ้วยผมก็ใช้พริกแกงประมาณ1ขีดนะฮะ1ขีดพริกแกงส้มใต้อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะไปหาซื้อนะบางร้านก็อาจจะอร่อยบางร้านอาจจะชืดๆนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้นะครับที่ผมแนะนำก็คือกะปินะครับ สักหัวนิ้วแม่โป้งนะฮะ แล้วก็มีมะขามเปียกนะครับ มะนาวซีกหนึ่งเดี๋ยวผมจะบอกมะนาวมาทำไมนะครับแล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ส่วนเครื่องปรุงที่ผมใช้วันนี้ก็พี่เขากลับมาแล้วนะฮะ หายไป1 EP ครับวันนี้พี่กลับมาแล้วครับผงนัวครับผงนัว แล้วก็น้ำปลานะครับยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ แล้วก็วันนี้ผมจะตัดรสมันด้วย น้ำกระเทียมดองนะครับน้ำกระเทียมดองมันจะออกรสออกหวานๆนะ ก็อันนี้หม้อเหมือนเดิมครับหม้อผีบอกครับ หม้อเก่าผมใช้มาตั้งแต่ผมเปิดร้านนู่นนะฮะ <laughs> ส่วนอัตราส่วนอะไรพวกนี้ผมก็บอกไม่เป็นหรอกเพราะว่า ผมก็ใช้มือกับใช้ลิ้นอะตวงแค่นั้นอะก็ไม่ต้องคิดมากครับเพราะว่าทำแบบบ้านๆนะเรากินกันเองนะครับไม่มีใครมาด่าแน่นอนนะครับก็อย่าไปทำขายนะฮะเดี๋ยวร้านเจ๊งนะครับสูตรผมเนี่ย <laughs> เราทำให้ดูฮะ พอน้ำเริ่มจะเดือดเดือดนะครับผมก็จะใส่นี่ก่อนเลยมะขามเปียกบางคนจะคั้นเอาคั้นแต่น้ำก็ได้นะแต่ผมใส่มันก้อนๆเลยผมขี้เกียจฮะ แล้วเดี๋ยวผมมาตักกากออกทีหลังนะครับแล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปสัก นิดหน่อยครับนิดหน่อยเก็บที่เหลือไว้โรยตอนสุดท้ายครับ ให้น้ำมีกลิ่นหอมไม่เฉย นะแล้วก็รอต้มเคี่ยวจนกว่าน้ำไอ้มะขามเปียกเนี่ยมันจะเปื่อยนะครับแล้วก็ตักกากออกแค่นั้นครับ คือรสชาติของแกงเหลืองใต้เหลืองใต้บ้านเราเนี่ยนะรสชาติมันจะออกเปรี้ยวนำนะครับแล้วเค็มตามนะก็จะไม่มีรสอื่นละก็จะมีแต่รสของความอร่อยของส่วนผสมของพริกแกงอะไรพวกนี้นะครับจะไม่ออกหวานนะจะออกเปรี้ยวเค็มนะครับแกงเหลืองของทางภาคใต้นะมันจะต่างกับแกงส้มภาคกลางนะครับภาคกลางมันจะออกเปรี้ยวหวานนะ อารมณ์เหมือนแกงส้มแป๊ะซะแกงส้มกุ้งแกงส้มไข่เจียวชะอมนะประมาณนั้นประมาณนั้น แต่แกงส้มใต้มันจะออกเปรี้ยวเค็มนะครับเปรี้ยวโดดเลยนะเปรี้ยวนำมาก่อนเลยนะครับเค็มตามนะครับ เค็มก่อนไม่ได้นะถ้าเค็มก่อนเททิ้งเลยนะ <laughs> ต้องเปรี้ยวก่อนเท่านั้นนะครับ เราก็ยีครับยีมะขามเปียกครับ ให้มันแตกออกมาคือส่วนผสมวันนี้เราต้องดูด้วยว่าเรามีเครื่องปรุงอะไรส่วนผสมอะไรอ่ะที่มันมีรสชาติประเภทไหนเราต้องคืออย่างผมวันนี้ผมใช้เป็นหน่อไม้ดองหน่อไม้ดองอ่ะมันมีความเปรี้ยวเค็มอยู่ในตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะเราก็ต้องลดส่วนผสมอื่นๆลงเพราะว่าพอถ้าเอาทุกอย่างมาถมรวมกันนะ มันจะโดดออกมาจนแบบรสชาติก็จะมั่วไปหมดเลยนะ คือหลักการของผมคือจะชิม เรื่อยๆทุกขั้นตอนเราจะได้รู้ว่า น้ำในหม้อของเราเนี่ยรสชาติมันไปถึงไหนละ อย่างเงี้ยจะง่ายกว่าครับ พอต้มมาได้สักพักหนึ่งนะเคี่ยวน้ำมะขามไปสักพักหนึ่งชิมก่อนเลยครับอย่างแรกเลยชิมก่อนเลย เปรี้ยวละแต่ยังเปรี้ยวไม่มากเดี๋ยวขออีกหน่อยขออีกหน่อย ผมว่ามันเปรี้ยวพอได้แล้วคืออย่าให้เปรี้ยวโดดมากนะเอาเปรี้ยวพอดีพอดีครับแล้วก็ผมก็จะตักกากออกเลยนะ ไอ้กากมะขามเนี่ยเพราะว่าถ้าขืนยังใส่ต่อไปความเปรี้ยวมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะ แต่นี้มันก็จะเปรี้ยวโดดเกินไปมันก็จะไม่อร่อยละ หลังจากที่ผมตักกากมะขามออกแล้วนะ ต่อไปผมจะใส่น้ำกระเทียมดองนะครับน้ำกระเทียมดองถามว่าใส่ทำไมน้ำกระเทียมดองอ่ะจะมีรสชาติของหวานนะผมจะเอามาตัดเปรี้ยวกับเค็มนะครับไม่ให้มันโดดมากเกินไปนะครับ ก็คือมันไม่มีผลหรอกมันจะไม่ออกหวานหรอกแต่มันแค่มันจะตัด ตัดรสเฉยๆผมใส่ประมาณกระบวยหนึ่งนะฮะแค่นี้ไม่มีผลหรอกครับ พอใส่น้ำกระเทียมดองไปแล้วนะต่อไปเราก็ใส่ หน่อไม้ดองเลยครับต้มไปก่อนเลยต้มหน่อไม้ดองไปเลยเดี๋ยวความเค็มกับความเปรี้ยวของหน่อไม้ดองมันก็จะออกมาเพิ่มอีกนะ เป็นสเต็ปของมันครับยังไม่ต้องใส่พริกแกงนะครับ ใส่หน่อไม้ดองลงไปต้มก่อนไปเคี่ยวก่อน เดี๋ยวพอขั้นตอนนี้แล้วชิมอีกรอบนึงนะดูว่าน้ำมันรสชาติเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับเราจะได้แก้ไขถูกนะค่อยๆทำ หลังจากต้มมาสักแป๊บหนึ่งนะครับประมาณ5 นาทีนะครับ หน่อไม้ก็เริ่มจะเปื่อยๆแล้ว ทีนี้ชิมก่อนเลยชิมก่อนเลย เปรี้ยวมาอย่างเดียวเลยนะครับไม่มีรสอื่นเลยนะเปรี้ยวนำมาเลยนะครับ เดี๋ยวเรายังไม่ได้ใส่พริกแกงกับกะปิลงไปนะแล้วก็น้ำปลานะ เพราะตรงนั้นจะเป็นส่วนของความเค็มละแต่เปรี้ยวเราเปรี้ยวมาแล้วล่ะเปรี้ยวมาได้แล้วล่ะ ฮะโอเค จากนั้นเราใส่พริกแกงลงไปนะครับอันนี้ผมใช้พริกแกงส้มใต้นะ ขีดหนึ่งนะครับสำหรับ1ถ้วยกับอีก1ถ้วยใหญ่กับอีก1ถ้วยเล็กไว้ใส่บาตรนะครับ ทีนี้ความหอมจะมาแล้ว เริ่มเหมือนแกงใต้ที่คุ้นเคยยังครับแกงเหลืองใต้ พอใส่พริกแกงลงไปน้ำเหลืองเลยนะ ถ้าเป็น ซื้อพริกแกงส้มเนี่ยต้องดูให้ดีนะถ้าไปซื้อผิดนะฮะเป็นแกงส้มภาคกลางนี่น้ำเป็นสีส้มเลยนะจะเป็นอีกรสหนึ่งเลยนะฮะ ทีนี้ต้องมาดัดแปลงกันละวุ่นวายทีเนี้ย เลือกให้ถูกนะครับ แล้วก็ใส่กะปิลงไปนะ ปั้นเล็กๆนะฮะปั้นหนึ่งเพื่อความนัวของน้ำนะครับ พอน้ำกับพริกแกงมันเข้ากันดีแล้วนะครับก็ชิมครับชิมเลยเพราะว่าพริกแกงกับกะปิเนี่ยจะมีรสออกเค็มละเรามาชิมดูว่า มันยังไม่กระโดดข้ามความเปรี้ยวไปใช่ไหม มันต้องอยู่ต่ำกว่าเปรี้ยวนะความเค็มอ่ะ ผมว่าใช่ละขาดอีกนิดนึงขาดเค็มอีกนิดนึงจะจบละ ผมจะใส่น้ำปลาลงไปนะฮะ ใส่ทีนิดนะครึ่งกระบวยพอครึ่งกระบวยพออย่าเยอะอย่าเยอะเดี๋ยวแก้ไม่ได้นะครับ แค่นี้นะฮะ จากนั้นนะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ นี่ฮะต้องพี่เขาเลยครับ ผงนัวครับผงนัวอันเนี้ย จะทำให้ความอร่อยขึ้นมา อีกเยอะเลยนะแต่ผมบอกไว้แล้วไงว่า เขาวิจัยมานะไม่ทำให้หัวล้านนะ มันมีแต่มันทำให้น้ำซุปอร่อยขึ้นนะผมใช้ประมาณสัก ช้อนชาไม่เต็มนะ ปุ๊ลงไปนะฮะ คุ้มครับคุ้มที่จะเสี่ยงครับ อันนี้ก็จะครบละสำหรับรสชาตินะเดี๋ยวชิมดูอีกทีนึงคนให้เข้ากันแล้วชิมดูอีกทีนึง ใช่เลยเป๊ะเลยฮะนี่แหละก็คือเปรี้ยวมาเปรี้ยวมา เค็มตามมาทีหลังนิดๆนะฮะ แล้วก็มีความนัวของน้ำนิดหน่อยฮะพอแบบ กลมกล่อมกลมกล่อมนะ จากนั้นนะถึงไฮไลท์สำคัญเลยนะครับอันนี้จะทำให้แกงส้มเราสมบูรณ์แบบที่สุดเลยก็คือการใส่เนื้อปลาลงไปนะยิ่งเป็นปลาอร่อยอร่อยอย่างพวกปลาอินทรีปลากระพงอะไรพวกนี้นะมันทำให้น้ำซุปของเราเนี่ยอร่อยมากขึ้นคือ ถ้าเพื่อนๆลองทำถึงขั้นตอนที่เนี่ยล่าสุดเนี่ยแล้วลองชิมน้ำนะแล้วพอลองใส่ปลาไปแล้วเราจนเสร็จนะแล้วลองชิมอีกทีนึง เอ้ยทำไมมันแตกต่างกันวะมันเป็นเพราะว่าความอร่อยของเนื้อปลาเนี่ยมันจะลงไปผสมกับน้ำนะครับยิ่งปลาวันนี้เป็นปลากุเลาซึ่งมันมีความมันของมันนะมันแตกเลยนะ ลงไปนะโอ้โห แซ่บหลายอ่ะผมบอกได้เลยอ่ะขั้นตอนใส่ปลานะครับเบาแก๊สเลยนะอย่าให้เดือดอย่างนี้นะครับเดือดอย่างนี้ปลาเละแล้วก็คาวด้วย เบาครับเบา ให้น้ำมันแค่ปุดๆพอ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะปุดๆอย่างนี้นะอย่าให้เดือดนะครับ จากนั้นก็ใส่น้องกุเลาลงไปนะฮะ ค่อยๆใส่นะฮะอย่าคนนะครับ เนี่ยเนื้อมันแตกมันเลยนะปลากุเลาเนี่ย สุดยอดอ่ะปลาชนิดเนี้ยผมบอกเลย ถ้าเนื้อประมาณขนาดนี้นะผมจะตั้งไว้ประมาณ10 นาทีนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ทุกวันนี้ร้านอาหารหลายๆร้านนะเริ่มจะหันมาใช้ปลาเบ็ดกันแล้วนะครับปลาเบ็ดทำไมถามว่าทำไมต้องใช้ปลาเบ็ดทำไมไม่ใช้ปลาตลาดทั่วไปเพราะว่าปลาที่ใช้ตกมาน่ะ มันจะเนื้อมันจะดีที่สุดละก็คือพูดง่ายๆน่ะมันผ่านน้ำจืดน้อยที่สุดละคืออย่างปลาอวนนะฮะที่เขาไปลากมาขายตามตลาดอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยพอเขาลากมาพอได้ตัวมาเขาก็โยนลงถังน้ำแข็งเลยนะก็คือลงแช่แข็งเลยก็คือโดนน้ำเต็มๆ 100% แล้วไม่รู้ว่านานแค่ไหนด้วยนะอาจจะ2 วัน 3 วันหรือออกไปนานกว่านั้นนะผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็ปลาเบ็ดเนี่ยก็คือพูดง่ายๆเราไปตกเช้าเนี่ยเย็นกลับมาเนี่ยแล้วไปส่งร้านอาหารเลยเนี่ยโอ้โห ปลามันจะสดแล้วยิ่งรีดไล่เลือดมาด้วยนะโหเนื้อขาวๆนะครับก็ยิ่งชอบนะก็คือเนื้อรสชาติมันจะต่างกันเนื้อมันจะเด้งมันจะไม่เละมันจะไม่คาวไม่อะไรเลยนะครับ เนี่ยข้อแตกต่างของปลานะฮะการตกปลาเนี่ยนี่ข้อดีนะครับคือทำกับเรามีวัตถุดิบทำกับข้าวที่อร่อยนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วพอเสร็จแล้วอย่างนี้นะปิดไฟเลยนะครับปึ๊บ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะครับที่เหลือลงไปเลย ผมอ่ะจะตักเนื้อปลากับเนื้อหน่อไม้นะ ใส่ไว้ก่อนนะครับน้ำเนี่ยจะยักเอาไว้นะฮะเพราะว่ามันมีขั้นตอนสุดท้ายอยู่นะครับ ก็คือ มะนาวซีกหนึ่งเล็กๆของเราเนี่ย เราก็บีบไปเลยนะครับ บีบในน้ำลงไปเลยนะมันจะมีความหอมของน้ำมะนาวแล้วก็ความเปรี้ยว ที่มันเปรี้ยวธรรมชาติอ่ะของน้ำมะนาวเข้ามาอีกนะครับมันก็จะอร่อยขึ้นไปอีกนะครับจากนั้นเราก็เทใส่ลงไปเลย อันนี้ใส่บาตรนะฮะ ตกปลาเสร็จเราต้องใส่บาตรมั่งนะครับ <laughs> กันไว้กันไว้เผื่อไว้ก่อน <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้ก็เสร็จแล้วนะครับแกงเหลืองนะครับปลากุเลานะครับใส่หน่อไม้ดองของเรานะครับ อ๋อ นี่ครับน้ำแตกมันนะฮะ ผมบอกได้เลยว่ากินกับไข่เจียวกรอบๆหรือว่าปลาเค็มนะครับข้าวสวยร้อนๆนี่ผมบอกน้ำลายไหลอ่ะไม่เชื่อดูนะอ่ะแม่ ชิมให้หน่อยเป็นไงบ้างเอาแบบไม่โกหกเอาแม่ไม่ต้องฉายไฟแล้ว <laughs> เพื่อนๆเห็นหมดเลยแม่ช่วย <laughs> ลองชิมหน่อยว่า รสชาติเป็นไงอันนี้แม่ไม่อวยอยู่แล้วครับโดนด่ามาทั้งชีวิตครับ ก็โอเคนะ ประมาณนี้แหละ ก็ประมาณนี้แหละเพื่อนๆก็ไปลองทำดูนะครับไม่ยากหรอกไม่ยากหรอก ไม่ต้องไปซื้อหรอกถ้าเราตกปลามาได้นะผมแนะนำทำเองครับอร่อยกว่าเยอะ ก็ เดี๋ยวไงก็ไปเข้าสู่ช่วง ขั้นตอนจับฉลากเพื่อนๆที่โชคดีกันเลยนะครับที่ลงกิจกรรมเอาไว้ EP ที่20นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะว่า จะเป็นใครนะฮะผมก็ตื่นเต้นเหมือนกัน ไปเดี๋ยวไปตามดูกันเลยมินนี่ ไม่ทันแล้วลูก พ่อเอาไปทำแกงส้มแล้วปลาหนูกินสละไปแล้วกันนะ <laughs> นี่ดูเขาเพื่อนกันนะพี่ขนุนกับมินนี่นะครับ เขาเล่นกัน2ตัวที่เหลือเขาเล่นด้วยกันเลยนะเขาเล่นกันแค่2ตัวนี่แหละ ไปดูกันเลย ก็ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา อีก1 นาทีนะฮะ 6 โมงเย็นนะครับถึงเวลาปิดยอดรายชื่อนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตของรางวัลกันก่อนว่าวันนี้ ครั้งนี้ผมจะแจกอะไรนะฮะ ตัวแรกเลยนะผมก็จะว่าจะให้ เป็นงานชายฝั่งนะขออนุญาตเป็นงานชายฝั่งนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะฮะ นี่อันนี้ที่ผมตั้งใจว่าจะแจกนะครับก็ North Coast นะฮะแก๊ป95คือเหยื่อเนี้ยดีมากๆผมบอกได้เลย ใช้กันแพร่หลายเลยครับแล้วก็ดีมากๆฮะเขาจะทำมา2รุ่นนะก็คือมีรุ่นลิ้นสั้นกับรุ่นลิ้นยาว รุ่นลิ้นยาวอ่ะถ้าผมให้เพื่อนๆไปเดี๋ยวเพื่อนๆก็เอาไปติดหินไงก็จะหมดคุณค่าไงผมก็เลือกลิ้นสั้นให้ดีกว่านะรอบนี้นะครับ ตอนนี้ผมเหลืออยู่2สี ก็คือผมก็เอาเหยื่อที่ผมสแปร์ไว้นั่นแหละมาให้เพื่อนๆแจกเพื่อนๆนั่นแหละครับ ก็มี2สีนี้นะฮะก็ สีขาวหัวแดงนี่ ผมเคยโดนปลา ส่วนสีทองเนี่ย ผมยังไม่เคยโดน เพื่อนๆก็เอาสีทองไปแล้วกัน เฮ้ยแต่สีทองอ่ะดีนะเพื่อนผมหลายคนที่เขาโดนนะครับตัวเนี้ย อ่ะอันนี้ตัวหนึ่งนะ ต่อไปก็ เอาตัวนี้ละกัน นี่เมื่อกี้ปลั๊กดำตื้นไปแล้วนะอันนี้ขึ้นมาผิวน้ำหน่อย ขึ้นมาผิวน้ำหน่อย ก็จะเป็นV-Bass นะฮะป๊อป 3D V-Bass งานดีมากงานดีตีไกลนะครับ ตัวเนี้ยสวยเลยใช้ได้เลย แต่โดยส่วนตัวผมยังไม่เคยโดนจากตัวนี้นะ ก็เพื่อนก็เอาไปนะฮะตัวนี้นะฮะ <laughs> อ่ะอีกตัวหนึ่งให้อีกตัวหนึ่งให้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เลยติดกันมาเลยตัวนี้คือ Air Ox นะครับ Air Ox 8.5 เซนนะครับ เป็น float นะก็คือเป็นลอยน้ำนะก็แต่ว่าพอเรากอขึ้นมาพอเรากอมันก็จะดำลงเป็นตัว S นะ ตัวเนี้ยดังนะแต่ก่อนเนี่ยดังมากตัวเนี้ย ใช้ดีน้ำหนักดีนะครับตีไกลนะครับอ่ะก็จัดไปนะฮะอันนี้ผมโดนอยู่ไปบอกกับพงผมก็เคยใช้นะตัวเนี้ยส่วนงานชายฝั่งก็ยังฮะยังไม่เคยโดนอ่ะเพื่อนๆก็เอาไปอ่ะตกลงก็ เป็น3ตัวนี้นะ แก๊ป95นะครับแล้วก็บ๊อบวีแบสแล้วก็ Air Ox นะครับอ่ะตามนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูรายชื่อกันว่ามีใครบ้างนะครับ ก็ ทั้งหมดนะครับที่ร่วมกิจกรรมนะก็มีทั้งหมด12คนนะครับมีน้ำมาร่วมกิจกรรม12คนก็ไม่ค่อยเยอะนะฮะไม่ค่อยเยอะแต่ก็เป็นผลดีฮะก็คือโอกาสที่น้าจะถูกก็จะมากขึ้นไงถูกรางวัลนะครับประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาอัพมาบอกรายชื่อก่อนนะมีใครบ้างนะครับอ่ะ คนแรกนะฮะก็มีนะเดทฟิชชิ่งนะครับเดี๋ยวผมก็จะ พับเนี่ยใส่กระป๋องนี่เลย เห็นกันสดๆเลยนะแต่ตอนนี้ผมจะไม่ตัดแล้วนะก็คือปล่อยยาวๆเลยนะครับคนที่สองนะครับน้องภูผานะครับแต่ผมก็พับใส่อันนี้เลยนะฮะ คนที่สามนะครับนะเท่าเดิมปลายทางนะฮะคุ้นๆนะฮะคนเนี้ย ไม่ <laughs> ต้องกลัวไม่มีหัวครับคนที่สี่ครับนะอดิศักดิ์นะครับ ใส่ป๋องใส่ป๋อง คนที่ห้านะครับนะเอ็มมินนอนะถ้าผมอ่านไม่ผิดนะเรียกว่านะเอ็มแล้วกันนะครับใส่ไป คนที่หกนะฮะก็ น้าคนเนี้ยถ้าเกิดจับมาแล้วเป็นน้าคนนี้เดี๋ยวรบกวน ช่วยส่งเฟซให้ผมหน่อยนะครับก็เป็น user WM7CW7RIW20 นะครับ อ่ะรบกวนนะติดต่อมาด้วยนะถ้าเกิดว่าจับขึ้นมาแล้วมี เป็นเบอร์นี้นะครับ อ่ะคนต่อไปครับ น้ากิจนะฮะน้ากิจอะไรเนี่ยเขมวิรัตนะครับ คนนี้ น้าวิสรุตนะครับ แล้วก็น้าป๊อตนะฮะ on the beach นะครับวันนี้ผมรู้จักนะนี่อันนี้มือจิกเลยนะ มือจิกพัทยาเลยแล้วก็น้าบอมนะครับ <laughs> อันนี้ก็รู้จักนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเพื่อนๆกันนั่นแหละครับแล้วก็ น้าพินโยนะอยุธยา อันนี้ไม่เกี่ยวไม่เพื่อนไม่เกี่ยวแล้วฮะอันนี้อยู่ที่ดวงล้วนๆฮะคนสุดท้ายนะครับน้าเบสพันธุ์พืชนะครับ มีเท่านี้นะมีเท่านี้นะครับทั้งหมดรายชื่ออยู่ในกระป๋องนี้นะนี่ตามนี้เลยผมไม่ตัดต่อเลยนะก็คือสดๆเลยนะครับ วันนี้นะก็ฤกษ์งามยามดีนะครับ ได้เกียรติท่านหัวหน้านะครับจากกระทรวงศึกษาธิการนะครับมาเป็นคนจับรางวัลให้เพื่อนๆโดยตัวเองเลยนะฮะ ขอเชิญพบกับนะครับ ท่าน หัวหน้าห้องป .4/4 นะครับจากโรงเรียนอรุโณทัยเด็กหญิงอลิสลาทองโรจน์ครับเป็นผู้จับนะครับ <laughs> เดี๋ยวแบมือที่แบมือก่อนสองข้างแบมือสองข้าง โปร่งใสนะฮะโปร่งใสนะเล่นมายากลเป็นไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็น รบกวนจับรายชื่อให้พ่อหน่อยลูก ท่านประธานจะจับแล้วนะครับท่านหัวหน้าจับแล้ว <laughs> จับเลย ปื้อกวนๆก่อนใครนะใครจะได้นะ เสร็จแล้วอ่านให้พ่อด้วยใครเอ่ยชื่อนะ
นะเอ็ม
เอ็มมินอ <laughs> นะเอ็มมินอเอ็มมินอนะ ทนายดูคลิปแล้วเห็นชื่อตัวเองนะครับก็ เดี๋ยวผมติดต่อไปหลังไมค์นะ โอ้ก็จบแล้วครับสำหรับ คลิปแจกของสมนาคุณนะครับ
จบแล้วเหรอ
ก็ขอบคุณมากนะที่เข้ามาร่วมสนุกกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ แจกได้เท่านี้ครับ <laughs> งบน้อยครับแต่อนาคตไม่แน่นะอนาคตอาจจะค่อยๆกระดิบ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 ขึ้นไปนะฮะรอบหน้าก็จะแจกเป็นของอะไรอาจจะเป็นงานสายหนวดหรือว่าอาจจะเป็นงานหน้าดินหรืออะไรก็เพื่อนๆก็ลองติดตามมาดูนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ คลิปหน้าก็น่าจะเข้าสู่โหมดคลิปก๊อกแก๊กนะคลิปก๊อกแก๊กนะลมยังเข้าอยู่เลยครับยังตึงอยู่เลยนะครับ วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับบ๊ายบาย